เจ้าหนูนายว่าการทำปั๊มน้ำมันแบบนี้เขาบอกว่าจะทำได้ธุรกิจร้อยล้านเลยนะ ฮะ จริงเหรอ จริงสิน้ำมันคุณภาพดีแบบนี้เนี่ย เห็นไหมลูกค้าเทมาเทมาเยอะเลย อืมความคิดนี่เหมือนกันนะ งั้นเราก็จะสร้างแบบสาขาใหญ่โตว่างวังอลังเวอร์สุดๆไปเลย เย้ งั้นก็ กราบสวัสดีทุกท่านนะคะอยู่กับผม omexgamer นั่นเองวู้ฮู้ วันนี้นะครับเราในเกม Gas Station Simulator นั่นเอง นะครับผมใน map Roblox ฮะแก๊สโซลีน ลิตรละสามบาททำไมมันถูกจังเลยเนี่ยฮะ ช่วงโควิดเศรษฐกิจต่ำแบบนี้ เร่งทำงานกันใหญ่เลย ปึ๊บ มีเงินนิดเดียวเองซื้อเลยได้เนี่ย งั้นเราก็จะลองทำการไปขายดูบ้างดีกว่า ซื้อสักประมาณ หกสิบแล้วกัน น้ำมันเหลือแค่ไม่กี่แกลลอนเอง ไม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเค เราน่าจะจ้างพนักงานมาเนี้ย ชึบ น่าจ้างพนักงานมานะ งั้นก็ here worker ซะเลย ห้าสิบห้าบาทต่อ house อืม น่าจะได้เงินเยอะอยู่นะ เพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นการเก็บเงินแบบ real time ก็ได้นะคะผม โอ้ เอียด ปิ้ง สวัสดีครับคุณลูกค้ารับอะไรดีครับ อืม เราว่านะ เราควรจะหา คนในเซิร์ฟนี้ดีกว่า ว่าเราควรจะ ไหนที่เราควรจะไป โอ้มีมาสแตง แล้วเธอรู้อะเออ teleport เข้าไปเลยวุ๊บ อ้าว อ้าว ติด ติด bug Teleport ไปที่ของเรา และที่ว่างๆร้างๆซึ่งกับคนที่ไม่มีเงิน อ่ะปิดเสียงแล้วกัน มันก็ไม่มีเสียงแล้วนี่ จะปิดทำไม เอียด เราว่าเราน่าจะสร้างอะไรเพิ่มดี เราต้องใช้ตลาดหุ้นกันละ ความจริงแก๊สโซลีนต้องเป็น hydro ต้องมี hydro researcher และ e-power แพงเลย อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น building แก๊สโซลีน ซื้อแก๊สปั๊มแล้วกัน นะครับผม โหรถบรรทุกมาแล้วคันละคันมันก็ไม่มีเงินนะครับผม แค่คันเดียวเอง เฮ้ยเพื่อนฉันได้ยินมาว่าสาขาเออเนี่ยนะเขามีนู่นนี่นั่นหรูหราเต็มไปหมดเลย จริงอะ โหแถม ใครเป็นสาย Robux เกมนี้นะครับ เติมง่ายๆเลย บุ้ม teleport ไปที่อันนี้ ของคนอื่นดูบ้างดีกว่าเน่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  โห ปั๊มเขายังดูดีกว่าของเราเยอะเลยอะ นี่ดิ มันน่าจะเป็นแบบระบบธุรกิจของบ้านเขานะ เราไปดูของคนอื่นบ้างดีกว่า เฮ้ยเพื่อนไง ฉันอยากไปดูของนายบ้างจัง แล้วมาตรงนี้ ไปที่ขอซาทาน่าดีกว่า นี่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  หรูหราหมาเห่ามากๆเลยครับผม ดูนี่สิ โอ้โห ไม่กอด ดูนี่สิ สุดยอดไปเลย ส่วนนะครับสำหรับคอมเมนต์สำหรับคลิปที่แล้วนะครับผม นะสำหรับคนที่ คอมเมนต์ในคลิป Silent Hunter นะ คือผม อัดกับเพื่อนไม่ได้จริงๆนะครับผมเทคโนโลยียังไม่ถึง ผมใช้แอปเจ้าตัว XRecorder นะครับเพราะฉะนั้นอุ้ย เกือบตัวรถชน แล้วเราก็ลงเงินไปเรื่อยๆนะครับผม แปดโมงเช้า ถ้าเราลองติดรถกับเขาไปด้วยจะเกิดอะไรขึ้น ไปเลย เงี้ยวรถเร็วเกินไป ชึบ หกร้อยกว่าแล้วนี่ เราสร้างอะไรได้บ้าง sell เลยดีป่ะ sell เซล ที่นะคะเราไม่เหลือเงินแกลลอนอีกแล้ว ชึบ กลับไปที่ฐาน นี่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  ผมว่าผมต้อง แบบว่าเซลล์แกลลอนแล้วล่ะนะ นี่เจ้านุ๊กนายว่าแถวๆนี้มันน่าจะมีคนมาเยอะกว่านี้นะ ใช่แถวบ้านเขาอ่ะมีเงินเยอะเต็มไปหมดเลย แถมมีรถเพียบอีกด้วย งั้นเหรอ งั้นนายทำงานดีๆหน่อยนะ นายก็จะได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าของหัวหน้าพนักงาน และถ้านายเป็นพนักงานคนแรกของฉัน เพราะฉะนั้นฉันจะให้ธุรกิจต่อกับนาย เออว่าไงนะครับผมขอบคุณคุณมากเลยนะ โอ้ยครับผมต้องดีแน่ๆเลย หืม ก็นะ การให้คนอื่นมีความสุขก็ดีกว่าตัวเองมีความสุขนะครับผม เฮ้ย เอารถมาจอดดิ เออ ตรงนี้ มีปะ เออ มีอยู่ มีอยู่ ฉันดูซิเฉลี่ยแล้วได้ครั้งละเท่าไหร่นะครับผม ดูก่อน แล้วจะได้นัดละร้อยหรือเปล่า ครั้งละร้อย เจ็ดสิบบาทกว่าบาทนะคะผม ต้องใช้ สี่อีกสี่คันอะเราถึงจะซื้อ อันต่อไปได้ อืม นั่น gas station ของคนอื่นๆนี่ ความจริงเราซื้อรถได้นะครับ แต่เราจะเก็บเงินไว้ ง่ายครับ ผมขอน้ำมันแก๊สโซลีน แก๊สโซ แก๊สโซ แกโลโลนะครับผม แก๊สโซแกโลโลงั้นเหรอ จัดไป นูบอีกแค่อันเดียวนายจะมีเพื่อนใหม่แล้วนะ ว่าไงนะ เราจะมีเพื่อนแล้วเหรอ ดีใจจังเลย ขอบคุณมากแกนะนะ เฮ้ย Panther Go now has joined the experience งั้นก็ตอนนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เพราะว่า ต้องใช้ tutorial ให้ตายเถอะนะ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ และเป็นการแจ้งเตือนด้วยนะว่าผมจะลงคลิปตอนต่อไปเมื่อไหร่สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย